ผู้ว่าสุโขทัยอัปเดต สถานการณ์น้ำท่วมกระทบแล้วสองตำบล พร้อมเร่งอพยพประชาชนไปศูนย์พักพิงชั่วคราว วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณพฤษ ศิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เปิดเผยถึงสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดสุโขทัยรอบล่าสุดจากอิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั้งในจังหวัดสุโขทัยและพื้นที่ใกล้เคียงมวลน้ำจากจังหวัดแพร่เคลื่อนสู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในปริมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งปกติจะทำการผันน้ำลงสู่แม่น้ำน่านได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่รอบนี้จังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนตกเยอะ แม่น้ำน่านล้นตลิ่ง จึงไม่สามารถผันน้ำจากแม่น้ำยมไปลงแม่น้ำน่านได้เหมือนทุกครั้งผันไปได้เพียงเล็กน้อยมวลน้ำจึงไหลเข้าเมืองประมาณ เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เกิดจุดแตกทั้งจุดเดิม และจุดใหม่จุดเดิมคือในตัวเมืองบริเวณชุมชนคูหาสุวรรณใกล้ร้านเฟื่องฟ้า และหลังวัดปากแควน้ำล้นข้ามแนวกระสอบทรายที่กันไว้ ส่วนจุดใหม่บริเวณริมถนนริมแม่น้ำยมน้ำเสาะถนนริมตลิ่งขาดน้ำไหลเข้าทั่วหมู่สองตำบลปากแคว และที่อำเภอศรีสำโรงน้ำเซาะลอดใต้กำแพงจนพังไหลเข้าท่วมพื้นที่ตำบลวัดเกาะในเขตชุมชน และเหนือขึ้นไปคือตำบลท่างอำเภอสวรรคโลกน้ำไหลเข้าท่วมเช่นกัน ทั้งนี้ในภาพรวมสถานการณ์อุทกภัยครั้งนี้เนื่องจากการบริหารจัดการน้ำไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ให้น้ำผันลงแม่น้ำน่านจากข้อจำกัดข้างต้นน้ำจึงไหลเข้าตัวเมืองเกิดจุดแตกทั้งจุดเดิมและจุดใหม่จังหวัดได้ระดมกำลังความช่วยเหลือทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองท้องถิ่นอปพรเรือนจำจังหวัดสุโขทัยร่วมระดมสรรพกำลังวางแนวกระสอบทรายกั้นน้ำอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จัดเตรียมไว้ และจะมีการตั้งโรงครัวจิตอาสาแจกจ่ายอาหารแก่ผู้ประสบภัย ทางด้านการจราจรได้ปิดการจราจรบริเวณที่ได้รับผลกระทบคือทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ตั้งแต่แยกวิทยุอู่ช่างแขก และบริเวณทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยหนึ่ง ตั้งแต่แยกบางแก้วแยกท่าช้างเนื่องจากน้ำท่วมสูงรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้ปัจจุบันน้ำเริ่มทรงตัวที่จังหวัดแพร่คาดว่าจะทยอยลดไปเรื่อยๆถ้าฝนไม่ตกเพิ่ม สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยสั่งการให้จังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารอปพรเรือนจำอสร่วมกันวางแนวกระสอบทรายไม่ให้น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจัดตั้งโรงครัวพระราชทานโรงครัวจิตอาสาแจกจ่ายอาหารแก่ผู้ประสบภัยการมอบถุงยังชีพ และเร่งสำรวจบ้านเรือนที่เสียหาย เพื่อใช้งบประมาณช่วยเหลือซ่อมแซมต่อไป อย่างไรก็ตามเบื้องต้นมีข้อมูลความเสียหายจำนวนสองตำบลสองหมู่บ้านสามร้อยห้าสิบครัวเรือนประกอบด้วยหมู่ห้าตำบลวัดเกาะจำนวนสามร้อยครัวเรือน และหมู่สองตำบลบ้านนาจำนวนห้าสิบครัวเรือน